สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมคลิปนะครับ ฝากกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอให้รับชมคลิปอย่างมีความสุขครับ
เช็คเกอร์ไป
A small adjustment.
กลัวไม่ไม่แค่ไล่แล้วแหละ
อันนี้
โอ้ไล่ไล่เฉยแหละโถ่
วางฟรีแล้ว
เออแล้วไล่เฉยๆเนาะ
ดูระวังเออเช็คเกอร์ไปกลาง
นี่มันนะ
โอเค
Could it be
ไม่มีเหมือนกัน
ตรงนี้ฟ้านะ
otherwise?
ตรงตรงนี้ตรงตรงน้ำเนี่ย
I do not hesitate.
เนี่ยมันแก้นะเนี่ย
It was always so.
เธอจะบอกว่าล่ะ
มันสแต็กนะ
อ่าโอเค
ยืนรอเลย ฟอกมุมนี้เลย
Hmm. Novel.
เพื่อนเราข้างบน
มาดิมา
In preparation.
คนที่มันไม่มี
I for the face.
มันไม่มีหนี
No longer the wisdom of eternity guides my blade.
เดี๋ยวผมต้องดันทีมเข้าป้อมก่อนแล้วจะไปเอาตะแตกมัน
อืม เดี๋ยวปักวอร์ดให้ อ๋อวอร์ดไม่มี
Yeah!
เอาวอร์ด
With purpose.
ไม่มีมานา
กลางหายนะครับ
Middle is missing.
Dire's structures are fortified.
มัน
Your line ends. They test my patience.
ได้นะเหมียว
ได้อะเอา
The void path proceeds.
มันวางอยู่วะน่ะ
แย่งแย่งมันอยู่ไม่เป็นไร
I know the way.
คนนี้คนนี้ของตกนะ
เก็บแล้วเก็บแล้ว
Now to plan the proper application.
คุ้มค่าวางในงานนี้
A voidful procession.
กลางไปบนนะครับ
ได้
You are nothing.
วาร์ปมาหรือเดิน
วิ่งไปวิ่งไป
ต่อเหตุแล้วอยู่กลางแล้ว
กลับแล้วกลับแล้ว น่าจะมาเช็ครู เฉย
Do you think I've not seen this?
โดนดูดเข้าป่าทีนี้
Do I choose this path,
อืม เข้ามากวน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
or does it choose me?
แต่คลิปไม่เกิดอะตรงเนี้ย บังไว้ละ
Manual relocation.
มา
บอกได้ไหมครับ
Never a false step.
มีหวอนผู้วะ
I walk the mortal way.
ไม่มีฮะแก้ไปหมดแล้ว
It is all
ระวังอะไร
I all doors open to me. Hmm. Novel.
ต่อละต่อกลางต่อกลางไหว้อ๋อ
อุ้ยโอ
เฮ้ยลุนลุนคนนี้
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลอง
I do not hesitate.
ผมผมไม่น่าผมไม่น่าเดินมาเลยเดี๋ยวเวลาฟาร์ม
skill ไม่ครบครับ ไม่น่าได้
อืมแรก อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Each step taken.
ผมไปเก็บรูนเอาบนก่อน บวก
It seems promised.
บนอยู่ รับไม่ได้พี่
Bounty.
เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยดันบน
ลงลงไปล่างนะ
Be
ข้างล่างไม่ต้องเหนียว
ลงไปล่างนะลงไปล่างนะกลางลงไปล่างนะเมียว
little is missing.
มันสู้ยาก
The natural, you
มาแล้วมาแล้ว
ไป หาบนดีกว่า
cannot touch the void sent secret paths. Oh, there's nowhere to run.
เอ้า
สวยครับสวยไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้ว
ได้อีก
In preparation.
ครับดีแล้วดีแล้ว
Your bottom tower is on fire. Radiant structures are fortified.
I walk the hidden path.
Your bottom tower is burning.
จะทิ้งล่างเลยใช่ไหม งั้นงั้นสวนบนเนาะ พอไปคนเดียวก็ไม่น่าไหว
Trivial necessities.
หรือลุงวาร์ปล่างได้ปะจะได้วาร์ปลงไปเอา
ยังอาจยังอาจจะเอาบนก่อนนะ
What chance have you?
ได้ได้ดับเบิลครับ
โอเคครับ
ขึ้นบน
เป็นได้เหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราจะตาย
A taste of the void.
Your bottom tower is under attack.
แล้ว
It was always so.
The enemy's top tower's gone down in flames.
น่าจะมีวอร์ดนะผมว่า
Your
Call it a premonition.
แต่ผม
bottom tower is
เอาไหมเธอ
อยู่ล่างกับมันก็ได้มันน่าจะทำอะไรผมไม่ได้มั้ง
under attack.
โอ้โอเค
The void path proceeds. They test my patience. My preferred path.
อยู่ล่าง สามไม่รู้ว่าอยู่กันน้อย
ผมมี warp อยู่ครับ
No longer hidden.
เผื่อโดน
เอาอันนี้ปะนี่นี่
ถ้าจะเอาเดี๋ยวผม warp ลงเลยอะถ้าจะบวก
โอ้ไม่โดนโอ้หายแล้วกู
สามตัว
With purpose.
อ๋อโดน
I am under attack low
ได้ไหมมาแล้วมาแล้วมาแล้ววางมา
at the time here. My voice as I guard the temple.
โอ้ยิงไม่โดนด้วยโคตรสวยเลย
Other options are
สวยคุณแบงค์สวย
เอาพี่นุ
โอเค
my power twice the measure of power.
ไม่มีใครตายด้วย
ตัวปลอมทั้งนั้น
Moving without traveling.
ตัวปลอม
คุณเหมียวลองมาลากอะเรียบร้อย
A voidful procession.
โดดเป็นมาริโอเลย
I must be attentive.
โอ้เอ่อครูดาวอยู่ครับ
No longer hidden.
เดี๋ยวไปไล่ลนก่อน
Small matter. It was always so.
เอ๊ะลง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 
อะไรเหรอ
ล่าง
Do you think
เลเวอร์เอ้ย
ล่างมันมาอีกแล้ว
I've not seen this?
Shadow Demon มา Shadow Demon มา
Call it a premonition.
มันหวอนฟ้าเนี่ย
ล่างมันจะฆ่าผมมันจะมาฆ่าผมแก้ว
Hmm.
แข็งใจไว้คุณแบงค์แข็งใจไว้
Novel.
ผมว่า
Found you. I will always
เอา
Only I can draw upon the strength of the void.
ไม่น่า ฆ่าได้นะแต่ว่าป่วนๆ
It won't
Your bottom tower is on fire.
Harm unseen.
หนีไปแล้ว
I walk the mortal way.
เธอดีมานายเข้าหน่อยดิ
Your bottom tower is under attack.
ได้ได้
Could it be otherwise?
Your bottom tower burned to the ground.
Do I choose this path, or does it choose me?
ทำไมคอมผมแหลกๆวะเนี่ย
ไอ้ดักล่าง
It seems promised.
เอ้า
แบทหายครับแบทหาย
โลนอยู่โลนอยู่นี่
โอ้ยวินลันมันมีหวาดตรงนี้มีหวาดตรงนี้มีหวาดตรงนี้
บวกไหมครับ
ทีพีกูดาวยี่สิบวิอ่ะสิบเจ็ดวิอ่ะ
I am under attack.
ต้องอันติเมื่อกี้ต้องอันติแล้วอันติกลับมาบนแล้วอะ
I'm
จะตาย
my patience. If you look long enough into the void,
ไป
ตรงตรงตรงที่ผมยืนมีหวอนฟ้า
I know the way. Hmm.
เธอล่างบวกได้ไหมเข้ามา
Underestimate its power.
แต่ไม่มีพุ่งว่ะตายแล้วแหละ
Each step taken.
ต่อได้ต่อได้
ลุงเอากลางแล้วปะ
กำลังพยายามเอาอยู่อ๋อไม่ถึงแบสอ่ะ
The natural course.
พลาสติกกูดาวห้าวิอ่ะ
โอ้โห
มันกลัวเลนล่างหายเหรอ
The void path proceeds.
มีหวาดมีหวาดเอ่อเมฆเคสอะไรใช่ไหม
ไม่มีไม่มีนะ
ตายแล้วมั้ง
Manual relocation.
อ๋อตายแล้วล่ะ
หวนฟ้า
In preparation.
โอ้โห ดูแม่งดู
Attack.
อะไรอะ
หวานก็มองไม่เห็น
With purpose.
โอ้คนแถวดารันทิพย์ก็ขัดขวางกันจังเลย
My ends.
แม่งลอง
ได้เลยได้เลยครับผักอ่ะผักอ่ะ
I do not
จะฟาร์มเรื่อย
hesitate.
อยู่มันแบบกึ่งกลางนิดเดียว
Everything in its time.
Dire structures are fortified.
A voidful procession.
หนีอยู่นี่นะไปป่วนมันให้
มีสโมก
I walk the hidden path. Void infusion.
ๆวินลานมันยังอยู่นะ
Never a false
โอเคโอเคผมมาคุณแบงค์แต่ไม่รู้ว่ามันว้าไปซ้อนเพื่อนหรือเปล่า
The field of nothing let none I create
คุณแบงค์อะไร
I walk the hidden path.
พี่โน้ยรวย
ผมอุตส่าห์ปล่อยแล้วนั่นน่ะคุณแบงค์
Cannot maintain
ไม่ได้
will always fall.
เดม damage คุณกระจียังอะ
โอ้คนที่เป็นแค่ support อย่างนี้เอา carry เดียวขอร้อง
อ๋อโอเคกระต่ายก็ได้นะอย่างนั้นอ่ะพูดอย่างนั้นอ่ะเออคุ้มแล้ว
มันมีหวาน
ผมไปผมไปผมไป
ใช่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 
Do I choose this path or does it choose me?
A new age dawns. As I I is it shall an echo from the void. It seems promised. I don't bounty.
อ๋อเราไม่ควรไปสร้างกับ carry เนาะ
Other options are mere illusion.
เขาไม่มีพุ่ง
ไม่ละไม่ละไม่ละ
I am all
อ้าวเอา
In preparation.
มัน smoke มาหรือผมไม่ได้มอง map
มันมันวิ่งมันวิ่งมาแบบ
มันน่าจะวิ่งมาเฉยไม่น่าจะได้ส่ง
Call it a premonition.
เธอรีมาแล้วนะ
ต้องมาข้างบน
พุ่งสามวิ ไล่ไปก่อนได้
I must be attentive.
เปิด map
เปิดมาหน่อยพาพาไปเลย
What you
เอา creep แล้วกัน
The enemy's bottom tower has gone down in
The void path proceeds.
ไม่เหมือนได้คิวอ่ะงงว่ะ
ยับยับ
Moving without traveling.
ยอดมาเลยว่าทำไมเลย
นี่
ยำแย่ยำแย่
Novel.
The enemy's middle tower is toast.
อุ้ย
A comfort from home. I do not hesitate.
คุณแบงค์ห่วงวะไม่ฝั่งนู้นมันบวกอย่างเดียวเลยอ่ะ
มันหัวร้อนเหรอหรืออะไร
ไม่รู้
Your top
เรียนทำรอบเปล่า
มีหวาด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 เมื่อกี้
ได้ได้ได้
ข้างบน
No longer hidden.
Your top tower is burning.
ทันไหม
With purpose.
นะครับลุย
คือคือโกงอยู่ดีอ่ะค่ะเช็คก่อน
I walk the mortal way.
Your top tower is under attack.
Each step taken. In my element.
Dire structures are fortified. Your top tower is under attack.
Manual Why do you need an enemy? I am under attack. I must be a regeneration. An aspect of myself.
ปิ้ว
A voidful procession.
สบายใจเอาสักสองตัวแน่
I reach from the void.
แล้ว
ไปไล่อย่าให้มีที่ยืนในสังคม
I know the way.
เดี๋ยวนะเราคุยกับป้อมเอง
It was always so.
ฟาร์มตรงนี้เป็นวะ
หนีช้อนไม่ไหว
ไปแล้วมา
No longer hidden.
ใช่ผมว่าไปแล้วแหละ ไม่เป็นไรเสียคลิปบน
อ่ะมีวันนี้
I fear no blade.
The enemy's middle tower burned to the ground.
กินได้กินได้กินเลย
ตอนนี้ก็ sniper
ได้ไม่ต้องรอ
In preparation.
ได้ครับได้
Void step.
เอาข้อมูลก่อน
Could it be otherwise?
นี่นี่เอาเอาเมียนี่หว่า
ไม่มีหวานส้ม
เขามีเขามี
Do I choose this
งั้นเดี๋ยวตอนนี้รวยออกคาถาฟ้าให้แล้วกัน
or does it choose me?
จะได้ save กัน
None see the threat that looms.
ถ้ากดทัน
It was always
ถ้าแบบไม่ตูมแล้วหายไปเลยอะใช่ไปเล่น
so.
แล้วก็โผล่ตัวบน
Never a false step.
แล้วก็
The natural course.
The enemy's top tower burned to the ground.
ไม่มีวาร์ป
The void I to be easy step.
โอ้เยอะแล้วน่ะ
Already for anywhere you can go. I can.
ทันได้ไหม
ได้ได้ได้เราไปนอน
Each step taken.
โอเค
Manual requirements. With purpose. It seems promised. I do not hesitate.
คุณแบงค์เอาเปล่า ตีเร็ว damage จัดไปเลยดูรถ
ดีๆอย่างเดียวฮะเดี๋ยวผม
Novel.
ไม่ทำอะไรละ
จุดแข็งคืออะไร คุณแบงค์ยิงไกล
Premonition.
จุดอ่อนคือไม่ได้ยิง
ใหญ่เพื่อนเนี่ยดีโอ้เขารู้กันหมด
Must be attentive.
โอ้คุณเหนียวตายปะนะ
ไม่น่ารอดครับโดนขนาดนั้นอะมาริโอไม่ได้ช่วยอะไร
Do you think I
โอ้ตายต่อไปเหรอ
I should have come sooner. Voidful procession.
ถ้าเราจุดไม่มีวาร์ป
I ever Other options are mere
ตรงนี้ดีครับรออะไรอะ
กำลังไปครับ
Moving without traveling.
รอดใช่ไหม
รอดครับรอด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 
โอ้ของดียิ่งกว่า
I walk the hidden
โคตร
รุนแฮดรุนแฮดผมโหโห
โอ้
I walk
อะไรอะ
the
คุณแบงค์ตันผมไม่เอาดู
The void path proceeds.
คุณไม่ใช่เล่นอยู่ดีพอสนะ
อุ้ยกินไม่
อ๋อเออว่ะเชี่ยกูขอบคุณมาก
It seems promised.
ยังไม่ได้เปลี่ยนกูมาโคเมาส์
พี่นกพี่นก
เอาครับเอาเอา
โอ้ย
I could have been powerful friend to you, Earthshaker.
เดี๋ยวพอดเกมแล้วให้ทิปดีกว่าไหมเนี่ย
The natural course.
เดือดเกินแล้ว
บูลลี่จัดเลย
ดูยิง
Do with more of that. Manual relocation.
เราชันก็ได้นะ
Each step taken.
เดี๋ยวซนซน
Meant for resonance. Nothing comes.
เดี๋ยวคนกล่องให้ดีกว่า ลุงแทงได้ปะ
รออยู่วะ
Moving without traveling.
เอาแล้วปล่อยท่าหนึ่งไว้
แบงค์เลยเลยเลย
เลยครับผมเลย
I walk the hidden path.
อันตรายนะ
In preparation. No mortal hand may touch me.
อุ้ย
Your bottom tower
มันดุมันดุจังอะ
I must bring the full a gift from the merry chase you.
Roshan has fallen to the
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย
I choose this
ผมผมไม่ค่อยได้เข้าไฟ อะไร
Your bottom tower is burning.
ตอนแรกว่าจะเก็บแต่คิดไปคิดมาละไม่ค่อยได้เข้าไฟเลยเก็บ
ผมด้านล่างแล้วกัน
I fear no blade. Do you think I've not seen my embrace
มาหลังหลัง
แย่งซื้อวอร์ดเก่งจังอะ
awaits? Illusion. With purpose.
นึงน่าจะได้ไปกินบาร์แล้ว
เออ เล่น
In my
เล่นกับคนอื่นมีแต่มีแต่แบบด่านะ
It was always so.
แม่งเอ้ย support ไม่วอร์ดเลยเอ้ยมาเล่นมาเล่นกันไหมแม่งเอ้ยแบ่งวอร์ดมาบ้าง ไม่มีวอร์ดปัก
Could it be otherwise? Wicked. I do not hesitate.
สุดยอด
ขอเช็ค
แป๊บนึงแป๊บนึงขอตัวนึง
Never a false step.
ได้ โอเคได้แล้วเอาไปเลยได้แล้ว
คือเป็นทางบนเขาว่า
อ๋อหาตังค์ยิงไม่ตีดีกว่าเนาะ
Voidful procession.
The enemy's bottom tower burned to the ground.
งั้นเดี๋ยวอยู่ห่างๆอย่าง
โอเคเอ็กโคสแลมเนาะ
No longer hidden.
มันต้องลงที่กลางกลางวง
โคลิมีคาถาฟ้ายัง
ยังไม่มีค่ะสองพัน
I know the way.
อะไร
Dire structures are
Premonition.
เปิดผมถ้าเปิดผมก็ลุยอ่ะผมก็ตามอ่ะไอ้นั่นแหละผมอ่ะผมเป็นผู้ทำที่ดี
รอรอรอ ulti ลงกลางหัวแบงค์แล้วค่อยช่วยอะ
ผมคิดเองครับ
อ๋อโอเคเดี๋ยวแทงเองเนาะเดี๋ยว sniper แทงเอง
I focus. I to sure. You can merely hope you will not be
Wanted that to go better.
ป้อมไว้มีป้อมลึกไปแล้วลึกไปแล้วลึกไปคน
In preparation.
อุ้ยอ้าวยิงมึงไม่โดนกูอะ
You cannot tell.
มันตีไม่แม่นอ่ะดิ
I walk.
สวยคุณแม่สวย
จบแล้ว
Do not interfere.
ห่วง
The enemy's bottom tower burned to the ground.
ก็มาลองฮีโร่ปะวะ
Your top tower is burning. The enemy's bottom barracks.
These are mere
The enemy's bottom barracks
อะไรวะเหมียว
burned.
เน่เป็นเนียนอย่างนั้นเหรอ
เอาน้องหมีมา
The void
ตายทีวะนะคุณเหนียว
strike.
ฆ่าหมีมันฆ่าหมีมัน
No longer hidden.
มีมันวิ่งไปจัง เออฆ่าหมีมัน
โอ้สามร้อยรวย
Your middle tower is on fire.
Each step
ทำไมเราเป็นคนนั่งเงินอย่างเงี้ย
รอ
เห็นอะไรก็เป็นเงินไปหมดเลย
วิ่งมาครับวิ่งมาวิ่งมารอดอยู่รอดอยู่
อยู่สู้เลยแล้วกัน
โอเคไม่รอดแล้วครับ
sniper โยนว่ะ report ด้วยนะครับ
โดน
อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวไม่
โดนข้างข้าวโถบ
ช่วยกันกด report ด้วยนะครับ
มันน่าจะอยากจับเราตอนนี้นะ
The void strikes. They try to strike.
ไม่จับเลย ไปเช็คได้ปะมีเอตอน
With purpose.
ผมมีแค่ double damage เองนะ
เข้าไปดิเอจิตยังเหลืออยู่เลย
It seems promised.
ลุยโลดครับลุยโลด
Creation is messy.
เราอะเหลือวอร์ดให้ support คนอื่นเขาปักบ้าง
Regeneration.
ไม่มีเทมป่าดีๆเลยอะอะไรวะเนี่ย
Field of
โอ้มันมันไม่ cancel เหรอเนี่ย
Do you think that
ไม่ cancel ก็มีแก๊งมากก็ไม่ cancel
โอเคเฮ้ยมันเห็นปะ
I
ไม่มีไง
everywhere.
อ๋อ กำลังวาร์ป
Pulse.
ถ้าจะสู้มาสู้ฝั่งนี้นะสู้ฝั่งนี้
Reduce.
โอเคโอเคโอเค
Respawn. I must be attentive.
โอ้มันอุตส่าห์ไป back มาไม่เอาต่อวะเนี่ย
มันยังไม่ได้ใช้โค้ใช่ไหม
ใช้ไปแล้วเมื่อกี้ตอนผมตายมันใช้ไปแล้ว
อุ้ย
I do not hesitate.
เกิดจัง ตีทิ้งได้ไหม
มันไม่เห็น
I fear no blade.
เอามาดิไปเช็คมาตีแล้วอ้าวโยนเกมเฉย
เขาบอกว่าเขาไม่เล่นแล้ว
False step.
หยุดบูลลี่เขาสักที
โดนรังแก
ทำร้ายจิตใจพวกเขาเกินไป
Manual relocation. Ethereal blade.
ไอตอนนะ
The void path.
โอ้ยผมโดนแม็กแล้ว เย
อ๋อไม่มีไม่มีตอสช่วยครับ
้
รอดไหมรอดไหม
Probably then none.
โดนเวลาไล่ยิงอยู่
ไฟไฟแรงมาก
ไฟมันแรงอ่ะ
เออ
อืมทำไม support ปะล่ะสู้ support ปะล่ะ offlane น่ะ เดี๋ยวลุงมึงมี Aegis ไม่ใช่เหรอ
ไม่มีไม่มีใช้ไปแล้ว
An aspect of myself.
อ๋อตันอย่างนาน
เงยมันไปดูดลูกหมี
No longer hidden.
โอ้เจ็บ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 จะตายไหมเนี่ย
My preferred pathway.
เดี๋ยววันหลังผมต้องเก็บเอตอสไว้ช่วย แบงค์ละ
I walk the hidden path.
แบทมันรอผมอยู่ผมหล่อป้อมอยู่เมื่อกี้
ใช่ ต้องเก็บไว้ช่วยไม่งั้นแบทมัน ลากไปเดี๋ยวมันวิ่งมาลากผมเอตอสให้
I know the way.
โอ้โหหมีมันของสแต็ก
Call it a premonition.
เต็มเล ย
สองร้อยครับได้คาถาฟ้าแล้ว ไม่ใช่อันนี้
In preparation, feel as I, I create opportunity. <laughs> This pleases me to no end. Could it be otherwise?
เมด
A voidful procession. Radiant hope.
ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวผม ulti save ให้
อ่าอ่าเดี๋ยวผมออกผมเซตเองละผมออกเป็นบล็อกละ
It seems promised.
ทีนี้เราไปยืนไปยืนตี
มันต้อง
นี่ไง
ได้อย่างสบายใจไม่หายห่วง
นี่ไงลากลากลากหายเร็วขึ้นนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว save
<laughs>
Manual relocation.
คุณแบงค์
Now to plan the proper application.
ผมมี
I walk
double damage ให้คุณแบงค์
the mortal way.
ว้าว อะไร
In my element.
อุ้ยโอ้นี่มัน หนึ่ง
ของก็ดี
หนึ่งนะหนึ่งนัดที่ แสนไกล
I do not hesitate.
ไปกันนะไปกัน
คุณแบงค์ไม่เอา double damage เหรอ
It was always so.
เอาเลยครับ พี่โนใช้เลยก็ได้พี่ผม
เอาวะ
ผม damage เหลือๆ
Other
เอาให้
โอเค
พี่ ไว้แบบ
options are mere
เออผมลืมไป
ไม่มีอันซัพพอร์ต
illusion.
ว่าผมกดไม่ได้เนี่ยว่ะ ต้องให้คุณแบงค์เก็บขวดอะ
Dire structures are fortified.
แล้วมันมาสไลด์
With purpose.
เข้ามา
โอ้ย
เอ้า เดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวเดี๋ยว save เดี๋ยว save
I am under
เซฟใช่ไหมจะได้ไม่เสียไปกี่บาท
save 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 save
โอ้ย
No.
โอ้โห
พูดมัน บี เค บี ครับไม่ตอนมาไม่ได้
ผมโดนหมีลากหมีจับโคตรนาน ฆ่ามัน
โดนเตียโดนเตีย
สวยฮะ
อืม
ฆ่ามันฆ่ามัน ไหว
เฮ้ยเราซ่าจังอะ
Moving without traveling.
ได้ดิ
เอาโดนโดนเด้งอะโอ้ไม่ตันเลย
โอเควะ
เจ็บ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 ตายไหม โอเคสวย
ตีบ้านครับตีบ้านตีบ้าน ผมไม่ ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้ว
Enemy's middle tower is toast.
อ้าวเหมียวไปทำอะไรมาเล่น
อ้าวคุณเหมือนยังไม่ตายเหรอ
เออ
นึกว่าตายแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก็ตายครับเดี๋ยวเอิร์ธเช็คก็มานี่แล้ว
แต่ไม่ตายอะเราอะ
Hmm.
อ๋อเดี๋ยวก็ตายเนาะ
No.
The enemy's middle barracks have
เดี๋ยวก็ตายแล้วเดี๋ยว
รอแป๊บนึงอะ
fallen. The enemy's middle barracks went down in flames.
ลุงแทงเลย ได้ปะ
The natural course.
น่าจะได้อยู่อะ เออเดินอ้อมไปแล้ว
คุณแบงค์ยิงยิงยิง
แต่มันเกิดมันเกิดแล้วนะ
แล้วยังไม่ต้องมี
ไป
It must be attended.
ลำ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  นะครับ ได้หนังได้ ดูให้ดูให้ อู้อู้อู้มันเยอะแล้วอ่ะถอยก่อนนะ
Never a false step.
The enemy's top tower's gone down in flames.
It seems promising. They test my patience.
The enemy's top barracks have fallen.
เขาน่าจะปล่อยแล้วผมว่า
In preparation.
มันไอโก้อะไรเป็นคนเดียววะน่ะ
Where to next? Wherever you
เกินไปเปล่า
Yes, I am. You cannot touch the
เดี๋ยวก็จะดันต่ออีกนะทำโดนทุกอย่างไม่ คืออะไร
Enemy's top barracks
I walk.
เซฟไปแล้วนะ
now have mega barracks.
อ่าไม่เป็นไร
โอ้โหมันตัวเขียวแล้วก็ผูกตัวเองด้วย
ไม่ไม่ตัวเกี่ยวของเพื่อนเราหรือเปล่า
กดทุกอย่าง
No
ผมผมผม ผม
อ๋ออย่างนี้เอง
longer hidden. Positive subtraction. I walk the mortal way.
อย่าไปดึงให้เขาออกมาจากบอร์ด
ขึ้นมากินแล้ว
I do not hesitate.
อู้ฮ่าอู้
อุ้ย
อ้าว
เดี๋ยวเปิดแมปไป
Void, there's no I
อุ้ยเจ็บ อุ้ยกดอันตีไม่ทัน
คุณแบงค์เกินไปเปล่า
กดอัน ตีไม่ทัน
Enemy's middle tower has fallen.
ตายเลยไม่น่าเลยเถอะ
The void path proceeds.
ยิงมันคุณแบงค์
ไม่นะไม่นะอะไรของผมแล้ว
เปิด map เปิด map แล้วเปิด map แล้ว
สามวิสามวิ
Enemy's middle tower burned to the ground.
ตาย แล้วครับผ
Each moment of your life led without
ม ยิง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 
โยย
Let none pass.
ยิง ปิ้ว
Runs out.
It was always so.
Radiant victory.